สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการท้าลองท้าร
ท้าลองท้ารว
วยกับผมปองขวัญดอกกระดน
ย และน้องเจนนี่ค่ะ
น้องเจนนี่อยากจะบอกข่าวดี
อืม ว่า
พี่ซื้อคอนโดแล้ว
จริงอ่ะโหยร่ำรวยร่ำรวย
ถูกต้อง ไม่ขอบอกนะฮะว่าอยู่ที่ไหนแต่ตอนนี้มีปัญหาอยู่ว่าซื้อแล้วแต่บังเอิญเป็นห้องเปล่า
ทำไมอ่ะ อ๋อ
อยากได้พวกของสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเข้าไปไว้ในบ้าน
อืม
อยากได้
อยากได้ใช่ไหม
แต่ต้องแบบมันต้องมันไม่แพงมากนะ แล้วต้องแบบสินค้าต้องแบบคุณภาพเยี่ยมๆนะ
อืม ไม่แพงแล้วคุณภาพดียังมีในโลก
จริงเหรอ
พูดเลย
มีป่ะเป็นเกี่ยวอะไรของแบบ
มีค่ะ วันนี้เนี่ยเจนนี่มีแขกรับเชิญมานะคะ
ครับผม
เป็นแบบว่าผู้ผลิตแล้วก็เหมือนกับเอาห้างสรรพสินค้าที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ามาวางไว้หน้าพี่ปองเลย
คือมีทุกอย่างครบเลยเหรอ
มีทุกอย่างที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
คือตอนนี้ห้องพี่เป็นห้องเปล่านะ
อ่า
คือไปติดต่อกับบริษัทแบรนด์นี้คือจบเลย
คือพี่อยากได้อะไรอ่ะเขามีหมดอ่ะ
มีหมดอ่ะก็ก็เอาหมดทุกอย่างเลยแหละ
ค่ะ อ่า วันนี้เรามีมาด้วย ซึ่งอยู่คู่คนไทยมาถึง สี่สิบ กว่าปีแล้ว
โอ้โหอย่างนี้เชื่อถือได้เลยถ้าสี่สิบกว่าปีขึ้นแน่นอนเลยครับผม
แบรนด์นี้ อ่าน่าจะถือเอาเป็นว่าจะเป็นใครนั้นนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันค่ะ
ครับผม